สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 11 นะครับ เมษายน 2568 สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับ จะนำข่าวทางกองทัพพม่านะครับ ได้มีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ได้มีการโจมตีทางอากาศในรัฐคะฉิ่นต่อเนื่องนะครับ จะนำข่าวนี้มารายงานให้ทุกท่านได้ฟัง หลังจากเหตุการณ์ภัยพิบัติแผ่นดินไหว กองทัพเมียนมาและกองกำลังเอกราชคะฉิ่นหรือ KIA นะครับ ได้มีการประกาศหยุดยิงชั่วคราว โดยระบุว่าจะยุติการสู้รบเป็นเวลา 20 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 22 เมษายน 2568 นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางกองทัพพม่าได้มีการกลับมาละเมิดข้อตกลงภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ หลังมีการประกาศ ด้วยการเปิดฉากโจมตีด้วยระเบิดทางอากาศในรัฐคะฉิ่น รายงานจากพื้นที่ระบุว่ากองทัพพม่านะครับ ได้ทิ้งระเบิดจากอากาศยานต่อเนื่องในเขตเมืองบานหมอ แม้ว่าในรัฐคะฉิ่นนะครับ จะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากแผ่นดินไหว แต่กลับต้องเผชิญกับการโจมตีทางอากาศของทหารพม่าแทบทุกวัน ขณะที่พลเอกมินอ่องหล่ายนะครับ ผู้นำคณะรัฐประหารออกมาเรียกร้องความช่วยเหลือจากนานาชาติ เพื่อบรรเทาภัยแผ่นดินไหว แต่ในทางกลับกันนะ กลับทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลในการโจมตีทางอากาศในประเทศของตนเองด้วยอาวุธขั้นสูงนะครับ เมื่อในวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมานะครับ กองทัพพม่าได้ใช้เครื่องบินโจมตีทางอากาศบุกโจมตีหมู่บ้านในรัฐคะฉิ่น พร้อมปฏิบัติการภาคพื้นด้วยการยิงปืนใหญ่และใช้โดรนติดอาวุธสนับสนุน ทำให้การสู้รบรุนแรงขึ้นนะครับ โดยข้อมูลจากแนวหน้าในวันที่ 7 เมษายนระบุว่า สถานการณ์การสู้รบเริ่มสงบลงนะครับ นับตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ กองทัพเมียนมาได้ส่งเสริมกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าสู่พื้นที่อย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดการสู้รบอยู่บ่อยครั้ง โดยในพื้นที่เส้นทางสู่เขตปังวาและแร่หายากมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ รวมถึงเขตแดนนะครับ ที่มีจุดผ่านแดนกับจีนด้วย ด้านเมืองปานหมอนะครับ ซึ่งถือเป็นเมืองใหญ่อันดับ 2 ของรัฐคะฉิ่น ก็ถูกโจมตีจากอากาศยานเช่นกัน โดยเมื่อในวันที่ 3 เมษายนนะครับ เพียงวันเดียวนั้นมีการทิ้งระเบิดมากกว่า 30 ครั้งจากกองทัพเมียนมา ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีเพียงการยิงปืนใหญ่ตอบโต้เท่านั้น แต่หลังแผ่นดินไหวทางกองทัพกลับใช้การโจมตีทางอากาศอย่างเต็มรูปแบบนะครับ การสู้รบเพื่อยึดเมืองปานหมอเริ่มต้นขึ้นมาแล้วกว่า 4 เดือนนะครับ โดยกองกำลัง KIA และพันธมิตรสามารถยึดสนามบินปานหมอและฐานทัพหลายแห่งได้สำเร็จ ถือเป็นหนึ่งในการรบที่มีการสูญเสียมากที่สุดของทั้งสองฝ่ายนะครับ เมืองปานหมอนะครับ เป็นศูนย์บัญชาการหลักของกองทัพเมียนมาในพื้นที่ โดยมีกองทัพประจำการอยู่ 20 แห่ง และใช้การโจมตีทางอากาศ ปืนใหญ่และโดรนยุคใหม่ ในการต่อต้านการรุกคืบของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ กองทัพเมียนมายังได้ทิ้งระเบิดโจมตีหมู่บ้านอีกหลายแห่งที่ลาวาและ ซาตูซุป ภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ หลังประกาศหยุดยิง ทำให้เกิดความเสียหายภายในหมู่บ้าน และชาวบ้านจำนวนมากต้องอพยพหนีออกจากพื้นที่ไปนะครับ นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ถนนทาไนลีโต ได้กลายเป็นสมรภูมิรบระหว่างกองทัพเมียนมาที่มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ขณะที่โฆษกของกองทัพเมียนมา พลโท ซอมินทุนนะครับ กล่าวกับสื่อข่าวว่า กลุ่มชาติพันธุ์เปลี่ยนฝ่ายเริ่มโจมตีก่อนนะครับ ทำให้กองทัพพม่าจำเป็นต้องตอบโต้ แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองและการทหารมองว่า การละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเป็นพฤติกรรมที่กองทัพเมียนมากระทำมาโดยตลอดระยะเวลากว่า 70 ปีของสงครามกลางเมืองนะครับ ผู้เชี่ยวชาญยังตั้งข้อสังเกตว่าการประกาศหยุดยิงครั้งนี้อาจเป็นเพียงความพยายามของกองทัพในการลดแรงกดดันจากจีนและนานาชาตินะครับ หลังเหตุการณ์ที่รถบรรทุกช่วยเหลือจากจีนถูกโจมตีในเมืองหนองเขียวทางตอนเหนือของรัฐฉานนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวนะครับที่ทางฝ่ายทหารพม่าส่งเครื่องบินรบทิ้งระเบิดใส่ในพื้นที่กลุ่มฝ่ายต่อต้านยึดครองนะครับ ทั้งๆ ที่ก่อนหน้านี้ก็มีการประกาศหยุดยิงนะครับ เป็นเวลาจำนวน 3 สัปดาห์ด้วยกันนะครับ แต่ก็หลังจากประกาศหยุดยิงไม่ถึง 24 ชั่วโมงก็ส่งเครื่องบินรบทิ้งระเบิดโจมตีประชาชนและหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นการกระทำของทหารพม่าที่ทำมาโดยตลอดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ